เปิดสูตรอาหารใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด ถ้าพูดถึง ใบเหลียง หลายๆ คนจะรู้จักกันว่าเป็นราชินีแห่งผักพื้นบ้านทางภาคใต้ของประเทศไทย แต่สำหรับเราถือว่าเป็นอาหารประจำตระกูลของบ้านเลยก็ว่าได้ต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่เห็นแม่ตัดทิ้งเท่าไหร่มันก็ขึ้นแตกยอดออกมาตลอด ส่วนเมนูที่แม่ชอบทำหลักๆ จะเป็นเมนูใบเหลียงผัดไข่แกงเลียงต้มลูกเหลียงต้มกะทิใบเหลียงและอื่นๆ วันนี้เลยจะมาเปิดสูตรง่ายๆแบบที่แม่ชอบพูดว่าโขกหม้อกระทะสามทีก็อร่อยกินได้แล้ว มาฝากกัน วัตถุดิบหลัก สูตรสำหรับ หนึ่งถึงสอง คน ใบเหลียงหนึ่งกำกะทิ ใช้กะทิกล่องก็ได้ กุ้งสด สองร้อย กรัม ห้าถึงหก ตัว กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หอมแดง หนึ่งถึงสอง ลูก น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพอดีที่บ้านมีสตอและหน่อไม้สดเลออนเพิ่มเข้าไปด้วย วิธีทำ ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปเคี่ยว พร้อมกับกะปิหอมแดงน้ำตาลปี๊บ จากนั้นใส่หน่อไม้สตอ ตั้งหม้อให้เดือดสักพักใส่ใบเหลียงและกุ้งปิดฝาหม้อไม่ต้องคนเพิ่มใบเหลียงและกุ้งสุกง่ายเดี๋ยวจะเละชิมรสชาติตามชอบรสชาติจะออกเค็มหวานมัน ส่วนตัวชอบกินยอดอ่อนๆมากกว่า เพราะถ้าใบแก่ๆมันจะเคี้ยวยากแล้ว ส่วนลูกเหลียงจะบอกว่าของดีที่หายากเคี้ยวแล้วมันมันเพลินๆมาก ผักใบเหลียง หรือผักใบเหมียง ราชินีแห่งผักพื้นบ้านทางภาคใต้ของประเทศไทย มีลักษณะเป็นไม้พุ่มใบเดี่ยวคล้ายใบยางพารานิยมนำใบอ่อนและยอดอ่อนมารับประทานประกอบอาหารได้หลายชนิด เช่นผัดต้มกะทิแกงเลียงจิ้มน้ำพริก หรือเป็นผักแกล้มกับขนมจีนใบเหลียงมีสรรพคุณทางยาช่วยลอกฝ้าทำให้สดชื่นแก้กระหายน้ำ คุณค่าทางโภชนาการ ใบเหลียงแร่ธาตุประกอบด้วยสารอาหารแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิดอาทิเบต้าแคโรทีน สารนิทินซี สารเรสเวราทรอล สารกลุ่มอนุพันธ์สทิลบีนอยด์มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งวิตามินต่างๆหลายชนิด โดยใน หนึ่งร้อย กของใบเหลียงประกอบด้วยพลังงาน แปดสิบสาม กิโลแคลอรี นอกจากนี้ในใบเหลียงยังพบสารพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์ได้แก่ เคโรทีน ลูทีอันและสารกลุ่มแอนโทไซยาไนด์เป็นต้น เหมาะที่จะรับประทานเป็นผักและในรายงานการวิจัยพบว่าการรับประทานสารสกัดจากเมล็ดสูงสุด ห้าพัน มิลลิกรัม ไม่มีผลข้างเคียงที่สำคัญ จะมีความปลอดภัยในการใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพและกระตุ้นภูมิคุ้มกันเบื้องต้นได้ ประโยชน์ของใบเหลียงมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดฤทธิ์ต้านการอักเสบฤทธิ์เป็นพิษต่อเซลล์มะเร็งฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคเลสเตอเรส ผักเหลียงเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการ และมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่น่าสนใจ แต่ว่าข้อมูลการศึกษาวิจัยยังมีน้อย และขาดข้อมูลการศึกษาทางด้านคลินิก ดังนั้นจึงควรมีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อที่จะสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาสนับสนุนการใช้ประโยชน์ของผักเหลียงในทางยาหรือด้านอื่นๆ และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของผักพื้นบ้านนอกเหนือ จากการใช้เป็นอาหารรวมถึงข้อมูลด้านความปลอดภัยในการใช้ด้วย